สวัสดีครับนาย พี เค นาย พี เค Channel ครับผมวันนี้จะมาคุยเรื่องดราม่า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ตามรับชมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะแล้วก็ขอขอบคุณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยที่เข้ามาคุยกันเนาะ รู้สึกดีใจมากกับการที่เป็นช่องเล็กๆมีจำนวนคนดูอยู่แค่ หลักห้าสิบกว่าคนต่อหนึ่งคลิปอ่าแต่ที่มากหน่อยก็จะมี หก ดี อะไร เจ็ดพัน กว่าอันนั้นก็ถือว่า ก็ดีใจนะที่ที่ทำให้ หลายๆคนนำเอาไปใช้ต่อยอดได้แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วจะสังเกตเห็นว่าผมทำคอนเทนต์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะทั้งๆที่มีคนดูอยู่ห้าสิบคนยี่สิบคน ก็แล้วแต่ผมก็ทำคอนเทนต์ของผมมาเรื่อยๆเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าแค่ใครสักคนหนึ่งได้ประโยชน์จากมันก็ถือว่าสิ่งที่ผมทำนั้นก็คือประสบความสำเร็จแล้วดังนั้นเรื่องคนดูเรื่อง subscribe เรื่อง กดไลค์อะไรพวกนี้มันก็อาจจะเป็นกำลังใจให้ผมอะเนาะแต่ว่า ผมก็ยังคงมายึดมั่นว่าเราก็ทำต่อไปถึงถึงมันจะไม่มีใคร ให้การยอมรับหรือดูมากมายนักก็ตามเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องเหตุผลที่ต้องมาคุยในวันนี้เนื่องจากว่าผมเห็นช่วงนี้ดราม่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานแต่งหรือจะเป็นกลุ่มผมเองก็ตามกลุ่มหาช่างภาพรับงานถ่ายภาพทุกประเภทเนี่ยก็มีดราม่าแทบจะเกือบทุกวันเลยนะผมก็นั่งไล่ลบโพสต์จนเหนื่อยเหมือนกันนะบางทีอ่ะต่อกรกับพวกขายสบู่ดูคลิปก็เงินกู้อะไรพวกนี้ก็เหนื่อยแล้วนะ ยังจะต้องเจอกับพวกดราม่าอีกก็แบบ ขอได้ไหม <laughs> ไม่ดราม่าในกลุ่มได้ไหมเกลียดแล้วเหนื่อยแล้วเป็นแอดมินคนเดียวด้วย อ่านั่นก็คือเหตุผลที่จะมาคุยในวันนี้เรื่องที่เราจะคุยในวันนี้เป็นทัศนคติส่วนตัวของผมมุมมองของผมประสบการณ์ของผมและการตัดสินใจของผมดังนั้นผมไม่ได้บอกนะว่าท่านทำถูกหรือทำผิดแต่นี่คือสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำถ้าคิดว่าดีก็นำไปทำตามหรือเอาไปประยุกต์ใช้ดัดแปลงก็แล้วแต่แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ไม่ถูกต้องไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปหรือคอมเมนต์ความเห็นไว้ได้นะครับผมก็จะขอขอบคุณมากโอเคถามว่าตลอดระยะเวลาที่ผมถ่ายงานมาเนี่ยมีปัญหาหน้างานไหมมีปัญหากับลูกค้าไหม มีครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น มีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยในความหมายก็คือหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาเกิดปัญหากับลูกค้า ครั้งเดียว อ่ะหนึ่งครั้งที่เกิดปัญหาก็คือ ไฟล์ภาพหายเป็นภาพนิ่ง คือเราไปถ่ายถ่ายเรือยอชต์ถ่ายบนเรือยอชต์เนาะเป็นเป็นกลุ่ม อ่าน้องๆพิตตี้ไปถ่ายบนเรือยอชต์แล้วปรากฏว่ารูปอ่ะ มันมีผมผมแบกไปสามกล้อง แล้ว วันรุ่งขึ้นจากวันนั้นก็คือผมต้องไปถ่ายงานแต่งแล้วผมเนี่ยรีบ save แล้วผมก็ลืม save เอ็ม เอ็ม กล้องเนี้ยจนทำให้ภาพเนี่ยมันหายไปแล้วมันมีอยู่ประมาณสองภาพที่ ลูกค้าต้องการ ก็คือภาพรวมหมู่ทั้งหมดบนเรือเลยประมาณสิบกว่าคนอ่ากับอ่าด้านหน้าเรือแล้วก็ด้านหลังเรือหันหน้าให้ทะเลกับหันหลังให้ทะเลอาจจะมีสองเซตที่หลักๆเลยที่เป็นภาพหมู่ทีนี้ก็ลูกค้าเองก็เริ่มมีความไม่พอใจก็เลยไปต่อว่าทางเรือยอชต์ เรือยอชต์ก็ ถามผมว่ารูปไปไหนผมบอกอ๋อโทษทีครับรูปหายกู้แล้วมันกลับมาไม่ได้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง แต่ว่ารูปทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าภาพน่ะนั่นคือเราถ่ายให้เขาอ่ะ มีทุกคนในนั้นแล้วใน หนึ่งพันสองร้อย กว่าภาพน่ะมีแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้รวมทุกคนในเฟรมเดียวอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคเราผิดในส่วนนี้เออเราก็ไม่ว่าอะไรนะเรายินดีจะคืนเงินทั้งหมดให้เพียงแต่ว่าทางเรือเนี่ยเขาเหมือนไปต่อรองให้แต่ทางลูกค้าก็ไม่โอเคก็เลยจะมีการประจงประจานอะไรเกิดขึ้นทางเรือก็รับมือไม่ไหวก็โยนมาทางผมซึ่งผมบอกทางเรือไปว่าให้คุยกับผมเลยโดยตรง เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองทั้งหมดเลยในส่วนของเรือที่ได้ ในส่วนต่างค่าตัวผมไป ค่าตัวของผมและทริปที่ลูกค้าให้มา ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยผมยินดีคืนทั้งหมดให้แล้วก็รูปทั้งหมดผมยกให้เพราะผมถือว่าผมปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์แบบภาพหายไปสองภาพหลักๆนะสองภาพจากกล้องนั้นคือจริงๆมันมีมากกว่านั้นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นรูปเดี่ยวของคนอื่นที่ผมเรียกถ่ายเล่นๆอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งอันนั้นอ่ะคือมันมีถ่ายจากอีกสองกล้องอยู่แล้วที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าภาพมันมีมันมีมันมีภาพลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสองภาพจากเลนส์วายตรงนี้มันหายไปก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็ยินดีที่จะรับผิดชอบในส่วนนั้นไปอ่ะ เราก็คืนเงินให้ลูกค้าทั้งหมดคือถ้าเรื่องนี้มันมาถึงผมตั้งแต่แรกอ่ะโดยที่ทางเรือไม่ไปต่อรองกับเขาอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันจะไม่ไม่ยืดยาวสองวันสามวันอย่างนี้เพราะการที่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับเราอ่ะแล้วเราต้องถ่ายงานอยู่อ่าอย่างวันที่ผมรู้เรื่องครั้งแรกก็คือต้องรีบกู้ไฟล์ แล้วเป็นวันที่ผมต้องถ่ายงาน ใจเราก็จะพะวักพะวงกับการกู้ไฟล์ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นมาไม่มามีไม่มีอ่าปรากฏพอมันไม่มีทีนี้ก็เรื่องของการต่อรองเจรจาเขาจะจบยังไงอ่าในขณะที่เราก็รอคำตอบว่าเขาจะจบยังไงเราก็ต้องถ่ายงานอีกใจของเราก็แบบหน้างานก็ต้องทำงานให้เต็มที่ก่อน เออเราจะมาให้ลูกค้าตรงนี้เสียงานก็ไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นทางนี้ก็มีปัญหาทางนี้ก็มีปัญหาเราต้องเอาทางนี้ให้ดีก่อนแล้วปัญหาเดี๋ยวเราค่อยไปจบ สุดท้ายตรงนั้นก็คือเขาก็ให้เพื่อนแอดไลน์มาแล้วก็คุยกับเรา เราก็โอเคครับผมยินดีรับผิดชอบแทนทุกคนทั้งหมดเพราะถือว่าผมทำหน้าที่ของผมได้ไม่เต็มที่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบ หนึ่งพันสองร้อย ภาพที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อย ภาพที่เราถ่ายมานั่นคือไร้ความหมายเลยนะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เขาต้องการสองภาพเนี้ยมันก็เลยแบบไม่มีอะไรจะไปต่อรองซึ่งบางคนอาจจะมีการต่อรองหรือเจรจาอะไรได้อันนั้นคือส่วนของคนอื่นนะแต่สำหรับผมคือถ้ามันจบตรงนี้ได้ให้มันจบเพราะการที่มันมีดราม่านอกจากมันจะเหนื่อยใจแล้วอ่ะต้องมานั่งอธิบายให้คนอื่นฟังอีก เออถ้าตรงเนี้ยเราเจ็บได้ไหมถ้าเราเจ็บได้เราจบเลยเออผมยอมเจ็บผมยอมถ่ายฟรีพอยอมเสียเงินทั้งหมดคืนเสียค่าน้ำมงน้ำมันช่างมันผมคืนเงินทั้งหมด ไปให้ลูกค้านั่นก็คือจบปัญหาหน้างานตรงนั้นนั่นคือเคสที่ครั้งเดียว ครั้งแรกและครั้งแรกและครั้งเดียวของผมเลยที่มีปัญหากับลูกค้าทีนี้มาดูลักษณะหน้างานที่เราเจอบ่อยๆอ่า อย่างเช่นลูกค้าเกินเวลามาลูกค้าผิดข้อตกลงสมมุติเราคุยมาถ่ายแบบนี้สุดท้ายหน้างานมาถ่ายแบบนี้ แล้วทางช่างภาพเองก็รู้สึกว่าไม่ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็มีน้องๆหลายๆคนนะฮะก็ก็เข้ามาถามผมว่าพี่ยกตัวอย่างเช่นงานแต่ง สมมุติเราดีลลูกค้าไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วไปจบที่เที่ยงคือเขาอาจจะบอกไม่มีกินเลี้ยงหรืออะไรแบบนี้โอเคเราก็รับงานมาในราคาที่หกโมงเช้าถึงถึงเที่ยง ปรากฏว่า ลูกค้าเกิดเปลี่ยนแปลงขันหมากเดินตอนตีห้าสมมตินะฮะขันหมากเดินตีห้าแล้วงานไหลไปถึงบ่ายโมงอ่าผมยกตัวอย่างเคสประมาณนี้แล้วกันแล้วช่างภาพเองอ่ะก็รู้สึกไม่พอใจแล้วเหมือนโดนเอาเปรียบคำถามคุณจะเลือกแบบไหนหนึ่งเดินไปแจ้งกับลูกค้าว่าลูกค้าครับ ผมขอบวกเงินเพิ่ม หรือสองลูกค้าครับหมดเวลาคิวของผมแล้วผมขอกลับหรือสามรับผิดชอบหน้างานตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน อ่ะให้มันจบงานไปก่อน แล้วค่อยมาบอกให้ลูกค้าฟัง ให้เป็นดุลยพินิจของลูกค้าเองว่าเขาจะ ยังไงกับเรา หรือไม่พูดอะไรเลย อืมไม่พูดอะไรเลยปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป รับเงินแล้วจบ อ่าคุณก็มีทางเลือกอยู่ทีเนี้ยถ้าถามผมนะถ้าผมนะเป็นผมนะ หรือใครทั่วๆไปก็แล้วแต่คนเรามนุษย์เนี่ยมันมีกลไกเขาเรียกว่าโปรแกรม ในร่างกายเนี่ยระบบ defense mechanism กลไกการป้องกันตัวเอง เวลาใครสักคนจะพูด เพื่อหาเพื่อนหาพวก เขาจะไม่บอกหรอกครับว่าเขาจ้างเรามาเท่าไหร่ เขาคุยกับเรามาแค่ไหน เขาบอกกับเรายังไงอ่าเขาจะไม่พูดในส่วนนั้นแต่เขาจะไปพูดว่าเนี่ย จ้างช่างภาพคนนี้มา แบบนี้มาแล้วถ่ายแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรยังไงอย่างนี้ เหมือนเวลามีดราม่าอย่างเช่นอ่า ลูกค้ามาโวยวายว่าเนี่ยช่างภาพถ่ายรูปไม่สวย ช่างภาพไม่ตรงต่อเวลาช่างภาพ แต่งภาพมาไม่ดี เขาไม่บอกนะครับว่าเขาจ้างมาเท่าไหร่ในบางเคสที่ผมเคยเจอก็คือ ให้แต่ค่ารถน้อง อืมให้ค่ารถน้องน้องไปเก็บ port คือภาพที่ได้กลับไม่ถูกใจเขาก็แน่นอนละน้องมันเป็นมือใหม่ น้องมันก็แค่ไปหา port ไปเก็บประสบการณ์คุณเป็นคนเลือกเขาเองด้วยด้วยเหตุผลนี้คุณบอกเขาเองว่าเขาต้องการแบบนี้แต่ถึงเวลาไปคุยกับคนอื่นไปสะไปว่าเสียหายหายกับน้อง กลายเป็นว่าน้องผิดอะไรประมาณนี้ฮะคือการยกตัวอย่างให้ให้ทราบว่าบางครั้งอ่ะ เวลาคนพูดอ่ะลูกค้าพูดอ่ะเขาไม่พูดนะผมไม่ได้เหมารวมลูกค้าทุกท่านนะครับทุกลูกค้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านดีหมดแต่จะมีบางคน ที่ที่อาจจะมีความ อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคดีผีผลักอะไรเขาว่าไปจริงๆตัวตนเขาวันนั้นอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่วันนั้นมันเกิดผีผลักนะใช้คำนี้แล้วกันให้เขาเกิดพูดลักษณะนั้นมาแล้วกันอ่ะผมผมไม่อยากจะไป ว่าว่าใครเป็นคนไม่ดีเนาะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะแต่ว่าอันนี้เล่าให้ฟังว่า บางครั้งถ้าเขาไปพูดอย่างเงี้ยตัวเราเองที่เป็นช่างภาพก็เสียทีเนี้ยถ้ากรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดกับผมล่ะผมจะทำยังไงซึ่งจริงๆต้องบอกว่าผมเกิดบ่อยนะไม่ใช่ว่าเกิดครั้งเดียวนะเกิดเป็นประจำวิธีของผมก็คือก่อนจะไปก่อนจะไปงานเนี่ย เราต้องแคปข้อความให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูก่อน อ่าโอเคครับลูกค้ากำหนดการตามนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้ไหมอ่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้หรือหาเหตุผลอะไรก็ได้เพื่อเป็นการยืนยัน ยืนยันตัวข้อตกลงของเรากับลูกค้าอ่าอย่างเช่นถ่ายถึงเที่ยงนะครับไม่มีกินเลี้ยงโอเคตามนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติเขามีกินเลี้ยงขึ้นมาแล้วเลยมาเนี่ย ก็ทางลูกค้ารู้แล้วว่ามันเลยเที่ยงมาแล้วถูกไหมฮะเขารู้เพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมไปเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขารู้ว่าเกินเวลาแล้ว แล้วเราก็ทำการถ่ายต่อให้เขาโดยที่เราไม่อิดออด สิ่งที่ผมมักจะได้ก็คือคำชมกับทิปแต่บางครั้งก็ไม่ได้ไม่ได้ทิปหรอกบางครั้งก็จะเป็นคำชมธรรมดาแต่ถามว่า เทียบกันระหว่างคำชมกับคำด่าอันไหนเหนื่อยใจน้อยกว่ากัน แน่นอนเหนื่อยกายเหนื่อยเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเหนื่อยแน่ๆแหละกายอะ แต่ถ้าเทียบกันระหว่างคำชมกับดราม่าคำชมเหนื่อยน้อยกว่าดราม่าแน่นอนเพราะถ้าเคสนี้เกิดมีปัญหาขึ้นมาคุณต้องไปแก้ตัวหน้าโซเชียลคุณต้องไปหาข้อมูลคุณต้องไปสารพัดสารเพแทนที่จะเอาเวลาตรงนั้นมาทำงาน คุณทำงานเยอะหน่อยเหนื่อยหน่อยโดนเอาเปรียบหน่อยแล้วคุณได้เงินกลับมาบ้านแล้วมันจบ ดีกว่า เงินได้จริงตามกำหนดกลับบ้านจริงตามกำหนดแต่ต้องมานั่งไล่ตอบคอมเมนต์ดราม่าถ้ามันจะเกิดขึ้นหรือลูกค้าอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับคุณไม่พอใจคุณบ่นคุณไปด่าคุณให้คนเดินคนนี้คนนู้นนั้นฟังคุณไม่มีสิทธิ์ได้แก้ตัว อ่าแถวนั้นเขาก็เอาละโอเคคุณหมด contact แล้วกดแดกและผมก็เลยจะบอกน้องๆพี่ๆที่เป็นคนในกลุ่มว่า ถ้าอะไรที่เรายอมได้เรายอมไปเถอะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับการที่จะไปเอาชนะลูกค้า เพราะถึงเวลาที่เราชนะสุดท้ายแล้วจริงๆชัยชนะนั้นมันจริงชนะจริงหรือเปล่าคือถ้าเราวางเรื่องเงินออกไปก่อนเรื่องของตัว อ่าดีที่เราดีลกันไว้ข้อตกลงเนี่ยวางไปก่อนแล้วทำหน้างานของเราให้ดีที่สุดอย่างเนี้ยมันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าไหม สำหรับผมนะ ผมอาจจะดีลเลิกกับลูกค้าไปเที่ยง ลูกค้าจะไหลถึงบ่ายผมก็ ยอมได้ผมยอมให้ได้ผมให้ เขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าว่ามันเกินเวลา เขาอาจจะมีคำขอบคุณหรืออาจจะมีสินน้ำใจมาให้ทีหลัง ก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ดีกว่าดีกว่าต้องมาแบบ โดนทะเลาะกันทีหลังมาดราม่ากันทีหลังเพราะว่าการที่มันเกิดดราม่าหนึ่งครั้งมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง แม้แต่การด่าหน้าเฟซอะด่าลูกค้าหน้าเฟซบ่นลูกค้าหน้าเฟซผมยังทำไม่ได้เลย เหตุผลเพราะว่า บางครั้งลูกค้าที่อยู่ในเฟซก็มี add เฟซมา บางครั้งลูกค้ามาส่องเฟซก็มีแต่โอเคแหละมันอาจจะแบบโพสในเวอร์ชั่นที่เป็นคนที่เป็นเพื่อนในเฟซเห็นแต่ คนที่เพื่อนในเฟซบางคนก็เป็นลูกค้าหรืออาจจะเป็นลูกค้าในอนาคตพอเขาเห็นผมโพสลักษณะอย่างนี้เขาเลยเริ่มรู้สึกว่าไอ้ช่างภาพคนเนี้ย ไม่ดีชอบเอาลูกค้ามาประจานหน้าเฟซ ชอบด่าลูกค้าชอบบ่นลูกค้าชอบชอบตำหนิลูกค้าแล้วถ้าฉันไปเป็นลูกค้ามันล่ะฉันจะโดนแบบนี้ไหมดังนั้นในความเป็นช่างภาพบางครั้งเราต้องเก็บเก็บความรู้สึกครับเก็บทุกอย่างเออเก็บไว้ในใจแล้วปล่อยผ่านมันไป รับเงินมีอะไรก็แล้วแต่เก็บไว้ในใจรับเงินเข้ามาแล้วปล่อยผ่านมันไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะเกินเวลามาชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าเราไหว เราทำเถอะครับ เพราะการที่เราไปพูดไปเถียงไปเอาชนะลูกค้า นั่นคือคุณแพ้แน่นอน โอเคสำหรับเรื่องที่คุยกันในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนาะแต่ถ้าเกิดมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีหรือคุณคิดว่าไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะเพียงแต่ว่าเราเล่าสู่เล่าสู่กันฟังเนาะประสบการณ์ของผมผมเชื่อแบบนี้ผมคิดแบบนี้ผมคิดว่าการจบงานที่ดีที่สุดคือการไม่มีปัญหากับใครเลยแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่อย่างมีความสุขดีกว่าไม่จบงานนี้ยังอะไรหลายๆอย่างคาอกคาใจยังดราม่ากันยังไม่เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปถ่ายงาน แล้วต้องเอาเรื่องนี้ไปคาใจกับงานข้างหน้าสมองสมองมันตันมันตีบมันถ่ายงานต่อไม่ได้มันได้งานที่ไม่ดีมันก็จะเป็นปัญหากับตัวเราเองอีกดังนั้นยิ่งเราไปมีปัญหากับคนทั่วโลกมากเท่าไหร่สิ่งทุกอย่างก็สะทบมาที่จิตใจตัวเราเองเท่านั้นโอเคขอบคุณที่รับชมนะฮะไว้เดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรมาคุยกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วปิ้ว